ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับกลุ่มที่สแกมเมอร์เพิ่งแตกรังมาจากฝั่งเมียนมาเนี่ยล่าสุดครับมีหนึ่งในคนร้ายเนี่ยมีบัตร ATM เป็นจำนวนมากมันก็ถูกตั้งข้อสันนิษฐานนะครับว่าอาจจะเป็นบัญชีม้า1ม้า2ม้า3ม้า4แล้วก็พร้อมที่จะนำเงินออกจากระบบอยู่ตลอดเวลา วันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพลตำรวจตรีมานพเสนากูลพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงผลการจับกุมผู้ต้องสงสัยอายุ 35 ปีพร้อมของกลางบัตร ATM 2,057 ใบโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องโน้ตบุ๊ก 1 เครื่องเงินสดกว่า 500,000 บาท และเอกสารทำธุรกรรมจำนวนมากเบื้องต้นให้การว่าทำหน้าที่โอนตามคำสั่งของชาวจีนรายหนึ่งที่ติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหา มีบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นไว้ในครอบครองโดยมิชอบอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้บังคับการท่านก็บอกว่าสะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและหลังจากนี้ก็จะขยายผลต่อไป ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลพูดถึงกรณีที่สื่อต่างชาติบอกว่าไทยเป็นแหล่งรวบรวมสแกมเมอร์บอกว่าขณะนี้เรื่องมีคนตรวจสอบอยู่แล้วรัฐบาลมีมาตรการป้องกันและปราบปรามอย่างเต็มที่มุ่งมั่นทำงานเชิงรุก ตั้งเป้าให้ตำรวจและฝ่ายความมั่นคงต้องล้ำหน้ากว่าผู้กระทำความผิดอยู่เสมอไม่ใช่แค่เล่นโปลิสจับขโมย และก็ได้มีการคุยกับทางทูตสหรัฐโดยสหรัฐรับปากว่าจะเร่งจัดหาผู้เชี่ยวชาญมาให้ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนข้อมูล นอกจากนี้ครับล่าสุดมีการลงนามประกาศกระทรวงมหาดไทยถอนสัญชาติไทยนายลียงพัฒน์หรือพัฒสุภาภา ซึ่งมีข้อมูลจากสำนักงานปปงและกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศว่ามีพฤติการที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับกลุ่มบุคคลที่ฉ้อโกงประชาชนจนถูกสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างชาติแห่งสหรัฐอเมริกายึดทรัพย์สินและดำเนินการคว่ำบาตรแล้วแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลดำเนินการทันทีแม้จะเข้ามาเพียงแค่3สัปดาห์ และการดำเนินการบางเรื่องเป็นความลับราชการไม่จำเป็นต้องพูดเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามหาวิธีการแก้ไขได้ ส่วนกรณีที่บิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกว่ามีนักการเมืองชื่อย่อชอช้างเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์นายกบอกว่าไม่จำเป็นต้องตรวจสอบสสในพรรคจากอักษรย่อเพราะว่ารัฐบาลมีกลไกในการตรวจสอบอยู่แล้วทั้งสตช.ปปง.และ DSI ขณะเดียวกันครับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะโฆษกศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าหลังจากที่ประชุม GBC มีการหารือถึงการปราบปรามสแกมเมอร์เบื้องต้นกัมพูชาได้ตอบรับ และก็ตกลงที่จะมีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมไทยกัมพูชาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองและปฏิบัติการร่วมในการสกัดกั้นกลุ่มอาชญากรไซเบอร์ ขณะที่สถานการณ์การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ทางฝั่งเมียนมาครับหลังจากที่ทหารเมียนมามีการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ใน KK Park ก็ทำให้ชาวต่างชาติโดยเฉพาะอินเดียเนปาลปากีสถานเวียดนามจีนและไทย หนีตายว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเมยมาฝั่งไทยอยู่ในสภาพอิดโรยนอนทิ้งตัวตามลานปูนเชิงสะพานมิตรภาพแห่งที่2นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าทหารเมียนมาเตรียมที่จะระเบิดอาคารซึ่งเป็นแหล่งกบดานของสแกมเมอร์ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่แม่สอดต้องเตรียมการรับมือบางส่วนก็ไปอยู่กับญาตินอกพื้นที่ขณะที่หน่วยงานความมั่นคงจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ